มา โอเค โอเคมา
พอเพียงยกมานี่มาลูก
พันเท่าไหร่ลูก สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่บาท เจ็ดสี่
ครับ ในช่วงต่อไปนะครับน่าจะเป็นพิธีของการปิดค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับของชมรมพุทธศาสตร์ของโรงเรียนสว่างอารมณ์วิทยาคมเรานะครับเดี๋ยวขออนุญาตซักซ้อมตัวแทนนักเรียนที่นะครับรับเกียรติบัตรนะครับมาจะเป็นระดับชั้นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับก็คือเวลาที่เราจะเดินมาก็ขออนุญาตนะครับเราใช้มารยาทชาวพุทธก่อนนะครับก็จะมาที่ไหว้ พระพุทธก่อนนะครับไหว้ให้ถูกนะครับเมื่อวานนี้สอนไปแล้ว นะครับ อ่าแล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปรับนะครับเกียรติบัตรด้านหน้าที่ท่านผู้อำนวยการมอบให้นะครับทราบนะครับโอเคเนาะหรือซักซ้อมก่อน ดีไหม เออดี <laughs> ขออนุญาตซักซ้อมสักครู่นะครับผอ.ครับ นะครับอ่ะตัวแทนสามคนนะม สี่ ม สี่น้องจอยมาน้องจอยมาก่อนนะครับเนตร กมลเชิญครับ
อ้วนนิมนต์ด้านบน นิมนต์ด้านบน ฝั่งนู้น
ครับ สมมติว่าครูเรียกชั้นระดับศึกษาปีที่สี่นะครับโดยน้องจอยก็จะเดินไปที่หน้าพระพุทธนะครับ โอ้ยเซ เอาใหม่ลูกเอาใหม่อย่าให้เซนะครับอ่าตัก อ่า เอาให้ถูกนะครับคิ้วอยู่ระหว่างเอ่อนิ้วโป้งมืออยู่ระหว่างคิ้วนะครับอ่าถอยมาต่อไปชั้นม ห้า นะครับหลังจากนั้นเธอก็จะไปรับตรงโน้นนะครับสมมตินะอ่าไปนั่งที่ได้ลูกอ่าต่อไปครับ อ่าโอเคไปนั่งที่ครับ พอเมื่อวานนี้เราเข้าฐานกันแล้วนะครับนะก็คงจะใช้ส่วนนี้นะครับในแนวปฏิบัตินะครับวันนี้อาจจะมีชุดที่หลากหลายนะครับท่านผู้อำนวยการเพราะว่าชุดพุทธศาสตร์นะครับวันแรกฝนตกพรำทั้งวันนะครับวันสองก็จะมีอับชื้นบ้างนะครับบางคนก็แห้งทันนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆคือชุดหมดแล้วสองวันเตรียมมาจำกัดนะครับแล้วก็กางเกงก็อาจจะหลากหลายก็ไม่ซีเรียสท่านผู้อำนวยการบอกว่าขอให้จิตใจสะอาดก็พอนะครับ <laughs> ก็กราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณท่านพระครูอุทัยธีรธรรมนะครับหลวงพ่อเจ้าว่าวัดสว่างอารมณ์เจ้าคณะตำบลสว่างอารมณ์ของเราพร้อมด้วยพระวิทยากรนะครับที่มาให้การอบรมตลอดระยะสามวันสองคืนนะครับซึ่งมาจาก วัดต่างๆจากทุ่งสงบก็มีนะครับนะก็จะมาไกลท่านก็กลับไปก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับในส่วนนี้นะครับก็ในโอกาสนี้นะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญครับ นักเรียนครับ เราเรียนแล้วอ่าถูกต้องนะครับนั่งท่าไหนนะครับบิ๊ก ตำแหน่งครับตำแหน่งเราอ่า นะครับนั่งท่าเทพพบุตรเทพธิดา ถูกต้องนะครับ ทำท่าเตรียมให้เรียบร้อย นะครับ ใครนั่งไม่ไหว นะครับก็ให้นั่งพับเพียบนะครับ ครับในการนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับ เกียรติบัตรครับคุณครูนิวคุณครูนิวเตรียมเกียรติบัตรพานนี้ให้เนาะประมาณนี้เลยครับ อ่าประนมมือนะลูกนะครับ เมื่อเห็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระเราต้องประนมมือทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะไป งานใดๆนะครับเราสังเกตดูนะ นะครับ ก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับได้มอบเกียรติบัตรนะครับให้กับพระวิทยากรถวายนะครับนะถวายเกียรติบัตรนะครับให้กับพระวิทยากรก่อนนะครับแล้วก็จะให้พระเดชพระคุณท่านมอบคืนให้กับท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับนะฮะก็ในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการถวายนะครับเกียรติบัตรนะครับให้กับท่านพระครูอุทัยธีรธรรมนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพระสมุณรงค์ชัยปริปุณโณนะครับรูปฝั่งนู้นนะครับครับ และลำดับต่อไปพระอาจารย์อาทิตย์นะครับอรุโนนะครับ ลำดับต่อไปขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่ออุทัยธีรธรรมนะครับได้มอบนะครับเกียรติบัตรนี้ให้กับท่านผู้อำนวยการของเรานะครับกราบ อาราธนานิมนต์ครับ ลำดับต่อไปนะครับจะมอบให้กับคุณครูวิทยากรนะครับท่านผู้อำนวยการครับ ครับขอขออีกรอบครับ ท่านแรกนะครับคุณครูสิริวัลรักเกตธรรมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ด้านหน้าหลวงพ่อได้เลยด้านหน้าหลวงพ่อได้เลยอ่า
ตรงกลางได้เลยนะครับเชิญครับ เอาไปฟัง
คุณนิกมายืนฝั่งนี้เลยคุณนิกมายืนฝั่งนี้เลย
ลำดับต่อไปนะครับคุณครูสิเอ่อคุณครูรพีพันธ์ดวงทองดีครับ คุณครูกาญจนาสมบูรณ์ทวีโชคนะครับ คุณครูทอฝันแพงเพชรครับ คุณครูปฏิมาทองจันทึกครับ คุณครูสิทธิชัยสำราญเลิศวิไลครับ คุณครูระวินันท์จำประสงค์ คุณครูณฤชาขเม่นเขตการ และคุณครูกิติจันทเคลื่อนนะครับ